ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมก็ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่channel Rexing กันอีกเหมือนเช่นเคยนะฮะ วันนี้ ผมก็อยากจะมาประกาศหรือว่าชี้แจงอะไรกันสักหน่อยใน channel นะผมว่า channel เราจะเป็นอะไรยังไงต่อไปในอนาคตนะฮะ คลิปนี้ก็จะซีเรียสนิดหนึ่งนะครับผม ก็คือหลังจาก 2-3 เดือนที่ผ่านมานะฮะทุกคนก็น่าจะได้เห็นว่า channel เรากลับมาอัปเดตหรือว่ามีคลิปแทบจะทุกวันให้ทุกคนได้เห็นกันผ่านตามาบ้างนะครับผมคือโดยส่วนตัวผมเขาเรียกว่าจังหวะชีวิตมันมาลงเอยอย่างนี้พอดีนะผมก็เลยอยากจะลองกลับมาทำ YouTube แบบ จริงจังสักหน่อยนะฮะก็อะไรอะไรมันก็ไม่ได้ไปได้สวยสักเท่าไหร่นะฮะคือช่องผมมันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดที่จะพอหาเลี้ยงชีพตัวเองได้นะฮะก็ต้องยอมรับ เหตุผลหนึ่งนะผมว่าคุณภาพของช่องผมก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะทั้งเรื่องภาพอะไรพวกนี้เสียงอะไรพวกนี้ด้วยที่ผม ทำทั้งหมดจากมือถือนะครับผมทั้งการตัดคลิปอัดคลิปแล้วก็ สตรีมสดทั้งหมดผมทำในมือถือนะฮะก็เลยประสิทธิภาพของ <laughs> channel ผมมันเลยออกมาได้ประมาณนั้นนะอันนี้ไม่ได้อ้างนะมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับผม คือจะเรียกว่าอ้าง ก็ได้แหละมั้ง นะฮะซึ่งส่วนมากสตรีมเมอร์ยุคนี้เขาก็จะใช้ พ่วงกับคอม กันแทบจะทุกคนนะครับผมประสิทธิภาพมันเลยค่อนข้างจะแตกต่างกันฮะก็นั่นแหละปัญหาก็คือด้วยคือเอาง่ายๆนะ <laughs> ไม่มีเงินพอจะซื้อคอมมา ทำ channel นั่นแหละนะฮะคือเรื่อง skill play อะไรผมก็ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่นะฮะก็อย่างที่เห็นกันนะผมเป็นพวกขี้บ่นแล้วก็ชอบเล่นอะไรไปเรื่อยแค่นั้นแหละนะผมก็คือที่พล่ามยาวมานี่ไม่ใช่อะไรนะก็คือจะมาบอกว่า เดือนหน้านะผมเดือนพฤศจิกาเป็นต้นไปนะคือ channel เราจะไม่ได้ stream ทุกวันอย่างที่ผ่านมาแล้วนะผมคือ ก็เรียกว่าผมตัดสินใจที่จะพักการทำ channel เป็นหลักไปก่อนนะฮะแต่ก็คือไม่ได้จะเลิกทำนะก็แค่เพียงว่าจะไม่ได้ stream แล้วเท่านั้นนะเดี๋ยวก็จะมีคลิปมาอัปเดตให้ ได้ดูกันเรื่อยๆนะผมอาจจะเป็นอาทิตย์ละคลิปอะไรประมาณนั้นนะครับผมคือส่วนหนึ่งก็คือไอ้ YouTube เนี่ยแม่งไม่ยอมส่งจดหมายมาให้ผมสักทีนะฮะเพราะว่า คือเมื่อก่อนถ้าใครเคยดูคลิปผมก็จะเห็น ad หรือว่าโฆษณาขึ้นใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีนะเพราะว่ามันระงับไปชั่วคราวเพราะว่ามันต้องการจะยืนยันตัวตนของผมฮะแต่คือแม่งก็ไม่ยอมส่งจดหมายมาสักทีนะ <laughs> เป็นเชี่ยอะไรก็ไม่รู้นะฮะถึงจุดที่แบบ นั่นแหละนะฮะ <laughs> เนื้อหาสำคัญที่จะมาแจ้งในวันนี้ก็คือ ผมก็ประกาศว่าจะไม่ได้ stream แล้วนะครับผมแต่ก็จะมีอัปเดตเป็นคลิปใน channel ให้ได้ดูอยู่นะครับผมอาจจะเป็นอาทิตย์ละคลิปนะฮะแล้วผมก็มีอีกช่องหนึ่งนะผมที่ผม อยากจะทำเหมือนกันนะก็ใครสนใจหรือว่าชอบ character ของผมแนวแบบคนส้นตีนแบบผมก็ <laughs> ไปตามดูก็ได้นะอีกช่องจะเป็นช่องเกี่ยวกับการพูดคุยซะส่วนมากนะจะเป็นพูดคุยเกี่ยวกับซีรีส์การ์ตูนเมะใน Netflix อะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ใครสนใจก็ไปตามอีกช่องได้นะผมอีกช่องนี้ก็มีคน sub แค่คนเดียวอยู่นะฮะ เพราะว่าคือกูอัพไปแค่2คลิปแล้วกูก็ไม่ได้อัพต่อเลยนะเพราะว่าผมกลับมาทำช่องนี้เป็นหลักไงก็ประมาณนี้นะผมสรุปสาระสำคัญในคลิปนี้ก็คือประกาศว่าผมจะไม่ได้ stream แล้วนะผมแต่ก็ยังจะไม่ได้จะเลิกทำนะก็จะทำ channel อยู่นะผมแต่ก็อาจจะอัพเป็นอาทิตย์ละคลิปอะไรประมาณนั้นในช่องนี้นะผมแล้วก็มีอีกช่องหนึ่งที่ผมจะทำเหมือนกันนะเนื้อหาก็จะเป็นแนวพูดคุยอะไรกันประมาณนั้นนะไม่ได้เป็นคลิปเล่นเกมนะช่องนี้ก็จะ เป็นเนื้อหากับเกมเป็นหลักนะอีกช่องนึงก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับคุยเป็นหลักนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมถ้าใครที่ชอบผมก็ยังติดตามได้อยู่นะก็จะมีคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะผม ก็สามารถติดตามได้ทั้ง2ช่องเลยนะอีกช่องหนึ่งผมก็จะเริ่มกลับมาทำเดือนหน้านะผมตอนนี้ก็กำลัง เขาเรียกว่ากำลังนั่งดูซีรีส์ว่าจะทำคอนเทนต์อยู่นะฮะแต่ก็ ค่อนข้างจะใช้เวลานะผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะก็ขอบคุณคนที่เข้ามาดู stream สดนะแล้วก็เข้ามาร่วมเล่นเกมกับผมอยู่บ่อยๆนะก็น่าเสียดายที่ว่ามันก็ไม่น่าจะมี moment นั้นแล้วนะผมในช่องนะฮะเพราะว่าผมก็น่าจะพักการ stream ไป สักระยะหนึ่งนะฮะอาจจะ ยาวเลยนะผมก็จนกว่า อะไรอะไรมันจะเปลี่ยนไปนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันชี้แจงประมาณนี้ผมก็ขอบคุณที่ดูคลิปกันอีกครั้งนะก็ชอบยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะผมก็ยังติดตามเราได้นะฮะ โอเคประมาณนี้ผมเจอกันใหม่โอกาสหน้านะผมวันนี้ก็ต้องขอตัวจากลาไปก่อนนะฮะ ไปแล้วก็ผมเสีย